สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ วันนี้นะคะโอก็มีคลิปมารีวิวให้กับลูกเพจทุกๆท่านชมอีกแล้วค่ะ มาเป็นรถรุ่น Ranger เอ็กซ์ แอล Plus สี่ประตูยกสูงนั่นเองค่ะ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวมาชมนะคะว่าชุดนี้นะคะ โอแต่งพิเศษอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ เดี๋ยวตามมาดูในคลิปเลยค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ โอแต่งให้เป็นหน้า F หนึ่งร้อยห้าสิบ spider นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งเปลี่ยนแกนกลางตรงนี้นะคะคำว่า ford สามารถเปลี่ยนเป็นสีอื่น ๆ ได้เลยนะคะ สีขาวสีแดงสีน้ำเงิน หรือว่าสีบรอนซ์เงินหรือสีดำนะคะ อันนี้ก็แจ้งโอได้นะคะ ในส่วนของไฟ แอล อี ดี สามจุดตรงนี้นะคะ อันนี้โอก็ติดตั้งพิเศษเพิ่มให้ไปนะคะ ในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ ในชุด F หนึ่งร้อยห้าสิบ spider นะคะ มาพร้อมกับกันชนด้านหน้าไฟ C นะคะ และก็นี่เลยค่ะ ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกนะคะ โอจะแถมให้กับลูกค้าทุกรุ่นนะคะ ตั้งแต่ เอ็กซ์ แอล Plus ลงไปนะคะ โอจะแถมให้นะคะ เพราะว่าตัว เอ็กซ์ แอล Plus ของเราตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมานะคะ โอก็เลยต้องติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเข้าไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เห็นวิบวิบวับวับอย่างนี้นะคะ นั่นก็คือไฟหน้ามัสแตงนั่นเอง อันนี้โอก็แถมให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เลือกเป็นโคมแบบสี่เหลี่ยมมานั่นเองค่ะ ไฟหน้ามัสแตงของโอก็จะแถมเป็นไฟ daylight นะคะครีบฉลามนะคะ แล้วก็มีโปรเจคเตอร์วงแหวนแบบเหลี่ยมนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของสกู๊ปค่ะ อันนี้ลูกค้าก็เลือกแบบทรงสูงขึ้นมานะคะ เป็นสกู๊ปทรง two-tone ค่ะ สีขาวตัดกับสีดำด้านนั่นเอง เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ว่าจะเท่ขนาดไหน ด้านข้างนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อแน่นอนค่ะ ก็เป็นชุดเดียวกับ F หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเอง อันนี้ก็เลือกเป็นซุ้มล้อแบบมีหมุดนั่นเองนะคะ ขนาด หก นิ้วแบบสีดำด้านค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับแม็กลายดอกไม้ค่ะ เป็นยางแฮนด์คุกนะคะ ตัวนี้หน้ายางจะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ ตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด นั่นเอง ในส่วนของสติกเกอร์ค่ะ ลูกค้าก็เลือกลายสัตว์โคมลายนี้มานะคะ โอมีแบบมีลายให้เลือกเยอะนะคะ มีประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย แบบ ลูกค้าสามารถเลือกแบบที่ชอบได้เลย หรือแม้กระทั่งลูกค้าสามารถออกแบบลายสติกเกอร์เองได้ด้วยนะคะ ในส่วนของชุดเบ้ารองมือค่ะ วันนี้โอก็แถมพิเศษเข้าไปให้ด้วยนะคะ รวมถึงกันศาสตร์ค่ะ อันนี้ก็แถมให้นะคะ ด้านบนค่ะราวหลังคานี้เราก็ติดตั้งเพิ่มนะคะ เราใช้การยึดกาว สาม เอ็ม แล้วก็ยึดซิลิโคนอย่างแน่นหนาเลยค่ะมาดูชุดครอบไฟเลี้ยวกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเจ้ารุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport ค่ะ เอาผิดผิด เจ้ารุ่น เอ็กซ์ แอล Plus สี่ประตูของเรานะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงครอบแก้มค่ะ ตัวนี้โอก็ติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นชุดครอบไฟเลี้ยวให้นั่นเองค่ะ ตัวนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มโดยการใช้ครอบเข้ามาใหม่เลยนะคะ เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีไฟส่องเท้าให้ด้วยนะคะ เวลาเปิดประตู อย่างนี้เลยค่ะ ด้านท้ายค่ะกันชนกับ roll bar นะคะโอก็เลือกใช้งานของ Outlander อีกเช่นเดิมนะคะ roll bar ของโอนะคะก็เลือกของ Outlander นะคะทรงแขนยาวทรงเดียวกับ Hammer นั่นเองนะคะแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนนะคะในส่วนของกันชนด้านท้ายนะคะอันนี้เราก็เลือกแบบมีหัวบอลลากจูงนั่นเองค่ะอันนี้ก็แถมพิเศษให้ด้วยก็คือห่วงแดงนั่นเองค่ะ ในส่วนของไฟท้ายแน่นอนค่ะด้านหน้าเป็นไฟหน้ามัสแตงแล้วนะคะด้านท้ายโอก็เลยเปลี่ยนไฟให้ด้วยค่ะไฟท้ายแบบนี้เลยนะคะนี้เราก็เปลี่ยนแปลงให้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้โอจัดให้ได้เลยนะคะและการอีกอย่างหนึ่งค่ะนั่นก็คือฝาท้ายแบบผ่อนแรงนั่นเองค่ะซึ่งเบามากๆเลยนะคะตัวนี้โอก็แนะนำอยากให้ลูกค้าติดนะคะเพราะว่ามันเบามากๆเลย ในส่วนของด้านในนะคะแน่นอนค่ะชุดเบาะหนังนะคะโอก็ติดตั้งให้ด้วยนะคะเป็นเบาะหนังดำนะคะเดินด้ายสีแดงนั่นเองค่ะและก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะที่ไม่เปลี่ยนให้ไม่ได้นะคะนั่นก็คือจอ Android ขนาดเก้านิ้วนั่นเองค่ะจอตัวนี้นะคะของโอที่เปลี่ยนให้นะคะสามารถเล่น YouTube Facebook ดูหนังฟังเพลงขึ้นบนหน้าจอนี้ได้หมดเลยนะคะแล้วก็เป็นกล้องถอยจอดให้ด้วยนะคะแล้วก็มีกล้องบันทึกหน้ารถให้อีกต่างหากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวรถ Ranger เอ็กซ์ Plus สี่ประตูยกสูงนะคะเจ้ารุ่นนี้นะคะราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะชุดแต่งรอบคันเท่ๆแบบนี้นะคะถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะสามารถ add LINE โอได้เลยนะคะเดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะหรือว่าช่องทาง LINE นะคะ โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะโอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งเท่ๆโหดๆแบบนี้มาให้ชมเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ